คุณสัตย์คุณคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับวันนี้ครับผมจะตามไปกับชาวบ้านเขาจะพาผมไปหาปลาด้วยวิธีการกางสาดซึ่งเป็นวิธีการดั้งเดิมที่เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับวิธีการหาปลาด้วยวิธีการกางสาดแบบนี้มันจะได้ปลาได้ยังไงครับ
วันนี้ผมจะไปตามดูวิถีชีวิตชาวบ้านสปันตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เขาจะพาผมไปดูวิธีการหาปลาซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ นั่นก็คือวิธีการกางสาดในแม่น้ำว้าครับ
คุณผู้ชมครับ ขั้นตอนนี้นะฮะพอหลังจากเรามาถึงน้ำว้าซึ่งเป็น แทบจะเรียกได้ว่าเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำน่านนะครับตรงนี้เนี่ย พอชาวบ้านเข้ามาถึงแล้วเขาจะต้อง ดูจุดที่จะวางวางสาด เดี๋ยวเราจะเดินเลาะดูขึ้นไปก่อนในพื้นที่ที่เหมาะในการที่เราจะวางปลาจะวางสาดเพื่อเอาปลาเดี๋ยวตามผมดูเลยครับ
หลังจากเราพบจุดที่เหมาะแก่การกางสาดแล้วชาวบ้านเขาจะช่วยกันเรียงก้อนหินให้เป็นลักษณะเหมือนกับฝายเก็บน้ำก่อนจะวางตะข่ายลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นชาวบ้านเขาจะใช้ใบตองวางเรียงเป็นแนวให้ปลาว่ายเข้าไปในตะข่ายจากนั้นชาวบ้านจะใช้ต้นไคร้ที่มัดด้วยตอกเป็นลำยาวเพื่อใช้ไล่ปลาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นวิธีการศาสตร์ซึ่งเป็นวิธีการภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวบ้านที่นี่ครับในการหาปลาที่ลำน้ำว้านะฮะตรงนี้เป็นลำน้ำว้าเริ่มแรกเขาก็จะเอาหินมาก่อขึ้นมาเป็นลักษณะเป็นกำแพงคล้ายๆเขื่อนหรือคล้ายๆฝายกั้นน้ำ พอเขาทำเสร็จ เขาก็จะ เคลียร์พื้นที่ด้านในที่เราเอาหินก่อขึ้นแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยเขาก็จะยกหินออกเคลียร์ให้เป็นพื้นที่โล่งแล้วเขาก็จะเอาตะข่ายวาง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าสมัยก่อนนะครับเขาจะใช้เป็นเสื่อก็คือสาดนั่นแหละ มันถึงเป็นที่มาของคำว่ากางสาดเป็นวิธีการกางสาด พอหลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเอาใบตองครับ ปิดขวางน้ำด้านซ้ายขวาเพื่อชาวบ้านเขาจะไล่ปลามาจากทางฝั่งเหนือน้ำครับไล่มาโดยเขาจะมีฟ่อนหญ้าอีกทีนึงนะกลิ้งมาตามน้ำไล่มาช่วงที่หมุนมาเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะต้องเอามือคอยยกหินคอยปัดเพื่อให้ปลาที่ซ่อนอยู่ตามใต้หินเนี่ยมันหนีมาพอมันหนีมาถึงตรงฝั่งนี้ของเราเนี่ย ปลาก็จะเห็นพวกใบตองที่อยู่ด้านข้างๆเนี่ยมันจะกลัวเขาบอกว่า ปลาเนี่ยมันจะเห็นสีเขียวแล้วจะตกใจกลัวจะไม่วิ่งมันก็จะวิ่งหลบเข้ามาเข้ามาตรงที่เรากางสาด พอหลังจากนั้นเสร็จเขาก็จะดึงชายขอบของตะข่ายขึ้นแล้วก็ลื้อหินออกแล้วก็ยกเอาปลาที่อยู่ในนั้นซึ่งจะมีปลาหลากหลายครับเป็นปลาน้ำ แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าการกางสาดตรงจุดนี้นะครับทำได้เพียงแค่ครั้งเดียว คือถ้าได้ปลาก็ได้เยอะก็ได้เยอะถ้าได้น้อยก็ได้น้อยเลยทีเดียวมันจะไม่สามารถจะทำซ้ำที่เดิมได้
อันดับแรกว่าที่ไหนมันมีป่า ถ้ามันมีป่า เขาก็ดูว่าก้อนหิน ก้อนหินที่มีป่านี่ก้อนหินมันจะ มันจะออกสีดำๆครับ
หินใหญ่ๆ สีดำๆ
ครับ
อืม
หินจะดำเมื่อดำนั่นหมายความว่าป่ามันมีป่าจะต้องไปกินไข่ เล็มหิน
ตัก อ๋อครับครับครับ
ตรงนั้นแหละมันมีป่า
จะเป็นจุดที่เรากางสาดใช่ไหม
ครับลง ขวัดมงเลยนะครับ
ผัดโมงก็คือเป็นการเอาหินขึ้นมาเรียงๆ
ขวัด ครับหินมาเลี้ยง
กลางกลางน้ำ พอกันมงเสร็จก็
เอาสาดเอานี่ลง
เอาสาดที่ว่าเป็นตะตะข่ายสีฟ้านะอ่าเอาลงอ่า
ครับ ครับครับ เอาลง ถมเป้ากับเพียด
พอ พอเอาหินลงทับอีกที
เอา ครับหินลงทับอีกที
อืมเพื่ออะไรเอาหินลงทับเพื่ออะไร
เพื่อให้ป่าไปอาศัยอยู่
วางเป็นแนวอย่างนี้ใช่ไหมพี่
เอาเอาใบตองวางเป็นแนววางเป็นแนวเสร็จแล้วใบตองกล้วยปลาเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เขาดูขณะ คนที่จะมาลง ลงกลางศาสตร์ลงมากิ้งศาสตร์นะ
อืม
เราดูว่าคนเขาประมาณทักเท่าใด
อืม
คนน้อยก็เนี่ยมันแคบประมาณครับ
อ๋อ
ถ้าคนเขาหลายเขาก็เนี่ย
ทำกว้างๆ
กว้างๆ
อืม
ป่ามันจะได้เข้าไปหลาย
แล้ววิธีการไล่ปลาล่ะเห็นบอกว่าพี่ต้องมีการเอามามัดฟ่อนหญ้าอะไรยังไงพี่
ครับมัดนั่นก็หมายความว่าเขาจะต้อง ต้องกิ้งเขาห้องว่ากิ้งศาสตร์ เอาที่เข็ดที่เขามัดเป็นมัดๆนั่นนะครับแล้วก็กิ้งไปเรื่อยๆเลยกิ้งไปเรื่อยๆแต่ก็คนเหยียบทั้งสองข้าง
คุณผู้ชมครับ นี่ถือว่าเป็นพิธีการขั้นตอนสำคัญอย่างหนึ่งของวิธีการ วางสาด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเขาจะเอาต้นไม้ที่เหนียวๆหน่อยซึ่งจุดที่เราอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาจะใช้ต้นเขาเรียกว่าต้นไคร้ฮะ ลักษณะต้น จะเป็นไม้ต้นแหละครับแต่ไม่ใหญ่ไม่ยาวมากไม่หนามาก เขาก็จะเอามาตัดตัดตัดแล้วก็มัดต่อกันเป็นแผ่นเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้ครับ พอหลังจากนั้นนะชาวบ้านเขาก็จะเอาตัวไคร้เนี่ยไปวางไว้ตรงปากปากทางใบตองที่ที่เราที่เราเอาลงไว้ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาไล่ปลาก่อนใช้ไม้กระทุ้งไล่ปลายกโขดหินโขดหินแล้วก็เอาไคร้เนี่ยวางกับพื้นน้ำแล้วก็ค่อยๆเอามือหรือขาเนี่ยเหยียบกดแล้วค่อยหมุนไปครับหมุนไป ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนไฮไลท์ที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความชำนาญและ แล้วใช้ใช้เทคนิคนิดหน่อยในการที่ที่ชาวบ้านเขาจะหาเขาจะให้ปลามากที่สุดเพราะว่าเขาบอกว่าการทำแบบนี้นะครับทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวจะไม่มีการทำซ้ำครั้งที่สอง
ส่วนอาหารพื้นบ้านวันนี้เราจะหลามปลากับปิ้งปลากินกันง่ายๆข้างแม่น้ำว้านั่นเองครับ วิธีการไม่ยุ่งยากแค่ตัดลำไม้ไผ่ใช้สำหรับหลามปลาใส่ปลาลงไปเติมน้ำเอากระบอกไม้ไผ่วางลงในกองไฟรอสักพักให้ใส่ตะไคร้ซอยหอมแดงซอยใบมะกรูดปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลาเท่านั้นครับ แต่อาหารพื้นบ้านที่ทำให้ผมค่อนข้างจะทึ่งนั่นก็คือแกงผีป่าจากฝีมือลุงมีครับ เริ่มแรกให้หาก้อนหินขนาดพอดีมือทำความสะอาดและเอาลงไปเผาในกองไฟ จากนั้นหาพื้นที่เรียงหินให้เป็นลักษณะเหมือนกับชามก่อนเอาใบตองลงไปวางแบบนี้ครับ เทน้ำลงไปเอาปลาใส่ลงไปใส่ตะไคร้กับหอมแดงซอยปรุงรสด้วยเกลือก่อนเอาหินเผาไฟวางลงไปเพื่อให้ปลาสุกแบบนี้ครับ
นี่นี่นี่เห็นไหมข้างๆสวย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 นี่เลยต้องอย่างนี้เลยที่
การแกงผีป่าเป็นวิถีของชนเผ่าดั้งเดิม แม้แต่เผ่าตองเหลืองหรือเผ่าคนเมือง เราใช้ชีวิตแบบธรรมชาติในพื้นที่ลำน้ำ ถ้าส่วนใหญ่เราไปปุ๊บเราจะเอาแต่เกลือกับมีดแค่นั้นเราไปหาปลา พอดีมันในพื้นที่มันไม่มีช้อนไม่มีอะไรต่ออะไรเรามองธรรมชาติ ดูว่าสามารถที่จะหยิบฉวยที่มาใช้กับเครื่องปรุงเราได้ เราก็หาประเภทตอง แล้วก็ไม้ไผ่มาต้มน้ำ
วิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่น่าสนใจครับกลุ่มชาวบ้านจะมีข้อตกลงร่วมกันห้ามคนที่หากินอยู่กับแม่น้ำว้าจับปลาในเขตหมู่บ้านจะจับปลาได้ก็เฉพาะช่วงก่อนและเลยจากหมู่บ้านไปแล้วเท่านั้น หากใครฝ่าฝืนจะมีกฎลงโทษตามข้อตกลงชุมชนจึงทำให้ธรรมชาติที่นี่ยังน่าหลงใหลครับซึ่งจะทำให้ผมจะต้องกลับมาเยือนอีกครั้งให้ได้ครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านที่นี่ที่เขา หาอยู่หากินกันตามวิถีชีวิตของพื้นบ้าน นอกจาก วิธีการหาปลาที่เป็นแบบดั้งเดิมแล้วนะครับ วิธีการเอามากินเห็นไหมฮะอุปกรณ์ของเราไม่มีอุปกรณ์ ของในโลกของสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นการหุงข้าว การหลามปลา แกงผีป่าเนี่ยครับเด็ดสุด เอาวิธีมาจากของคนเผ่าผีตองเหลืองเอาหินร้อนๆย่างไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่ แล้วความร้อนหินมันจะทำให้น้ำทำให้ผักทำให้ปลาเนี่ยสุกคุณผู้ชมเนี่ยต้องอิจฉาผมแน่ถ้าอยากจะลองอย่างผมนะครับต้องมาที่นี่ครับบ้านสปัน ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ